เจ็บสทสวดพระเทกรรตะคถา,า,า,าอติตังนานวาขเมยานปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธา,าติตามิีน ent, ันตังอปันตัญนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอน,นยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสตีอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามานุพโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ผูกพงเถิดอจเชวะกิจมาตังปังโกชัญญามรนังสเว เพิงทำความเพี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพุง่งนะฮีโนสังครันเตนะมหาเสนนมัจจุนาเพราะว่าความผัดเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาพปิงอหรัตตมันทิตังตังเวพเทการะโตเต สันตัวจิกะเตมุนีเตหะมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเรินด้วยประการชนีแลบทสวน ทิหาปัจเวกขณะปะทะชราธรมโมมเหรยชราณติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาที่ธรรมโมมเหีพญาทิงณติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณังธรรมโมมเหีมารณังอณติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมิเยหิยมนาเปหินานาภาว,วิินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันท กรรมปมฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกัญยาณังว่าปาปะกังวาตาสะหายาทวอวิสาเมเราทำกรรมันในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลกรรมนั้นๆน,นสือไปเอวังอัมเหหเหปินหังปัจจเวคขีตพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเธอบทสวดเทวตาอุยะโชนะอุยยะโยชนะคาถา ทุกขะปต้าชนิดทุกขาพยาปต้าชนิดพยาโสกปัต้าชนิดโสกะหุนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจมเหตุสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเทวานุทันตัวสัพสัมปติสิทธิยาทานังททันตัวสัทธายาสีรังละขันตุสัพทา ภาวนาภิรตตาหุนตูขัดฉันตูเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตาาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนลักขังพันธามีสัพพโซบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานคาทายพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธานีนาพวันตูปูชิตาโสทิงกรุนเตทาวิหารมันทะเลเทรามัมชานวกาจพิกวว

สัพเพปิทุกขสังขรุนตัวสังขยังท่าตัวจิรังสตังธรรมธัฒมาธราจปุคลาสังโฆตุสมโควาทายะจาริตายะจะอัมเีระคันตัวสัทธรมวมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปะปุเนยามะ ทามีอริยปะเวทิเตบทสวดสภาพปฏิทานาคาถาหัานธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเซ บุญญสิทธานิกตัสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาขโนุโฮนตุสัตตนันตาปัมมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบนัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณาวันตายะมยหังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปยาทิฐาวาอันเยมชันตเวริโนอันเยมชัดตเวริโนคือชนหล่อใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็น รือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทัานตีโลกสมิงเตภูม,มจิจตุโยนิกาปเจกาจตุโวการาสังสารันตาภาวะภเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดเสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสีท่องเที่ยวอยู่ใน พบน้อยและพบใหญ่ยาตังเยปฏิธานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันเตอสเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าได้ได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิดมยาธินานะปุญญานางังอนุโมทนาหิุตนาสัพเพสัทธาสัทธาหุนตัวอเวราสุขาชีวิโนเขมปปะท่านจาปะปปปโณตัว เตสะสะสิชตะตังสุภาข้อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด วยอนุภาพแหง่งศรัทธาที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาบูตรสวดมนต์พระสูตรพระประิษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพน้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเ,เจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระเก่งพรีวิชนาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานรสางวรวัดบวริเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงหสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปรียมด้วยนภาพแห่งพระปริต์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศัก,กดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ